นาวาตรีฤทธิ์ไหลราสานายทหารเวรฐานทัพเรือสัตหีบระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์
การ เพื่อนราชการ นับตั้งแต่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผมดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ ผมรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น รู้สึกเป็นเกียรติและประทับใจเป็นอย่างยิ่งงานร่วมกับท่านทั้งหลายณที่นี้ ตลอดช่วงเวลา1 ปี ที่ผมดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ ผมได้รับความร่วมมือจากท่านทั้งหลายเป็นอย่างดี ทำให้สามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคข้อขัดข้องต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในเกณฑ์ดี เป็นที่เชื่อถือและได้รับความไว้วางใจสูง รวมทั้งหน่วยข้างเคียง ตลอดจนประชาชนเป็นอย่างมาก ผมจิตแสดงความขอบคุณ แม้ผมติ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ นะครับ
ลงหน้าประหยัด
ให้นายทหารรับราชการ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณดังต่อไปนี้ กองทัพเรือ 519 พลเรือตรีนฤพลเกิดนาค ผู้ชำนาญการกองทัพเรือ เป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป พุทธศักราช 2564 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือตรีนฤพลเกิดนาค เป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ผมขอแนะนำท่านผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบท่านใหม่ ให้ข้าราชการและกำลังพล ในฐานทัพเรือสัตหีบได้รู้จัก ท่านเคยผ่านการปฏิบัติงาน ในหน่วยสำคัญของกองทัพเรือมาแล้วหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นกองเรือยุทธการ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ในหลายด้าน ท่านได้เคยดำรงตำแหน่งสำคัญ ในแก่ผู้บังคับการกรมต่อสู้อากาศยานที่ 1 สามารถ และประสบการณ์
กระผมขอรับมอบการบังคับบัญชา เป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไป